อันนี้ก็ได้งานแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ พี่เรียกลาล่าบูมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ผมสอบถามพี่ส่งอะไรครับพี่
รายละเอียดที่แจ้งเป็นรางอลูมิเนียมค่ะพี่
โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปรับนะครับพี่
พี่เตรียมเชือกกับผ้าแดงมาด้วยนะคะ รางมันยาว 4.2 เมตรนะพี่ 3 แพ็ค
อ๋อ รางมันยาว สี่
4.2 เมตรค่ะ
โอเค
อันนี้พี่รับได้ไหม
รับได้ รับได้
โอเคค่ะ เข้ามา 11 โมงตรงนะพี่
เอา เขา เดี๋ยว 11 โมงตรงเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่ได้ระบุ 11 โมง เพราะ
มันประมาณ 11 โมงกว่าอะพี่
เพราะว่าผมไปถึงพี่ เดี๋ยวผมดูแมปแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง จะถึงที่ประมาณ 11 โมงพอดีอ่ะพี่ ได้ไหม
ได้ค่ะพี่ ได้ ได้
โอเคครับ ได้ครับ
ค่ะ
ครับ ไปครับ โทรแจ้งลูกค้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปรับของลูกค้ากันครับ ไปครับ โทรแจ้งลูกค้าอะไรเรียบร้อย เราก็เข้าไปรับของลูกค้ากันครับ เป็นรางอลูมิเนียม 4 เมตร โอเคครับ ไปเข้าไปรับของกันครับ นี่เจอรายละเอียดลูกค้าเรียกงานต้องแบบนี้พี่ ใส่รายละเอียดให้ครบหมดเลย เรียบร้อย อยากเจอลูกค้าแบบใส่รายละเอียดแบบนี้ขึ้นได้หรือไม่ได้ เราจะได้รู้เลยครับ นี่รายละเอียด ครบพร้อมทุกอย่าง โอเคครับ โทรหาลูกค้าก่อน ครับพี่ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับพี่
ตอนนี้พี่ถึงปาโก้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ถอยหลังเข้ามาข้างบันไดสีเหลืองดำได้เลยค่ะ ข้างๆนะ ไม่ต้องขึ้นมาตรงบันไดนะ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวรถ
ค่ะ แล้วเปิดหน้าแอปให้หนูเลย เดี๋ยวหนูออกไปถ่ายค่ะ
โอเค ได้ครับ
ค่ะ
ครับ ไป เดี๋ยวขึ้นของก่อน นี่ของอยู่ข้างหลังครับ อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งของที่นนท์กันครับ ไปครับ เดินทาง อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าส่งกันครับ ไปส่งที่นนทบุรี เขาใส่คนช่วยยกมา อ๋อ แต่งานไอ้เหล็กก็ไม่ได้หนักหรอก แต่มันยาว 4 เมตร โอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่งที่นนท์กัน ไปครับ เราก็มาถึงลูกค้าปลายทางแล้ว เดี๋ยวโทรหาลูกค้าปลายทางก่อน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ผมถึงปลายทางแล้วครับ เป็น
พี่อยู่ตรงร้านซักรีดใช่ซักผ้านี่ใช่ไหมคะ
ใช่ผมเลยผมเข้ามาในซอยหน่อยหนึ่งแล้ว
ใช่ตรงบ้านที่มันมีรั้วใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูให้คนออกไปค่ะ
ใช่ที่ ตรงมีรปภไหม
มีป้อมเหรอโอ้ใช่ค่ะพี่
โอเคครับ
รอตรงนั้นก่อนค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ลูกค้ากำลังบอกลูกน้องออกมา <laughs> แป๊บนึงครับ ส่งของก็มีรปภเฝ้าหน้าบ้านเดี๋ยวรอ ลูกค้าติดต่อกลับมาอีกทีหนึ่ง นี่รปภไม่รู้เรื่อง รอครับ มีรปภเฝ้าหน้าบ้านด้วย ก็ อันนี้ก็มาถึงลูกค้าเสร็จแล้วลงของเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ลงของลูกค้าเสร็จแล้ว นะครับโอ้โห <laughs> เข้ายากรปภเยอะ บ้านคนมีกระตังเนาะ โอเคครับก็ ส่งของเสร็จแล้วครับ ตามนี้แหละครับ